เอาละครับกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโยผมเอ็มในช่อง xcact นะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนส่งอีเมลแบบอัตโนมัติด้วย Python นะครับผม โดยวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ library smtplib ในการส่งตัวอีเมลที่เซิร์ฟเวอร์ของ Gmail นะครับผม โดยตรงนี้นะครับถ้าใครจะทำเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปสมัคร Gmail สำรองมาเอาไว้สำหรับส่งตัวนี้โดยเฉพาะนะครับตัวคลิปจะเป็นไง ไปดูครับ
เอาละครับก่อนที่เราจะเริ่มโค้ดกันในวันนี้นะครับขอให้ทุกคนเตรียมตัวตามนี้ก่อนนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเตรียมบัญชีอีเมลที่จะใช้ในการส่งนะครับผมอย่างของผมใช้เป็น Gmail นะครับคลิกไปที่ Manage Your Google Account ครับผมไปที่ความปลอดภัยครับผมหลังจากนั้นนะครับให้กดเลื่อนหาในส่วนของแอปที่มีความปลอดภัยน้อยนะครับผมตรงนี้ให้ติ๊กเปิดไว้เลยนะครับเท่านี้ Gmail เราก็สามารถใช้งานได้แล้วครับผมเอาละครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมก็ทำการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาไฟล์หนึ่งครับผม step ต่อไปนะครับให้ทุกคน import library เข้ามา 2 ตัวครับผมก็คือ smtplib กับในส่วนของอีเมลนะครับ โดยตัว smtp นะครับมีหน้าที่ในการส่งอีเมลไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ library email เนี่ยตัวนี้เอาไว้ใช้จัดการ context ในอีเมลที่เราจะส่งนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการสร้างในส่วนของอีเมล message ขึ้นมาอันหนึ่งครับผมโดยตัวนี้นะครับก็คือ object ที่เราจะส่งไปให้ตัวเซิร์ฟเวอร์นั่นเองครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการกำหนดในส่วนของหัวข้ออีเมลผู้ส่งแล้วก็ผู้รับ โดยตรงนี้นะครับผมจะเซตให้ตัวอีเมลผู้รับกับผู้ส่งเนี่ยเป็นอีเมลเดียวกันนะครับผมเพื่อความง่ายในการสังเกตการนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเซตในส่วนของตัวเนื้อหาอีเมลนะครับผม โดยตรงนี้นะครับจะเป็นข้อความอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะส่งไปให้อีเมลปลายทางนะครับผม step ต่อไปนะครับผมจะทำการเชื่อมต่อเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ SMTP ของ Gmail นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะผมก็จะทำการล็อกอินเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ SMTP นะครับผม โดยตรงนี้นะครับให้ใส่เป็นในส่วนของอีเมลผู้ส่งแล้วก็รหัสผ่านนะครับ พอเราทำการล็อกอินเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการส่งแพ็กเกจตัวอีเมลของเราเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็กด run เลยครับผม ถ้าทุกอย่างถูกต้องนะครับก็จะมีอีเมลส่งเข้ามาแบบนี้เลยครับผม เอาละครับ ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะแนบรูปไปด้วยนะครับผม โดยการแนบรูปนี้นะครับก็ไม่ยากเลยเราแค่ต้อง import library เข้ามาอีกอันนะครับคือ img hdr ครับผม โดยตัวนี้นะครับที่ผม import มาเอาไว้ใช้สำหรับในการอ่านตัวนามสกุลไฟล์รูปนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะทำการเปิดอ่านไฟล์รูปภาพครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการดึงในส่วนของชื่อไฟล์ ตัวประเภทไฟล์ แล้วก็ตัวข้อมูลในไฟล์ครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการแนบตัวในส่วนของรูปเนี่ยไปกับตัวข้อความที่เราจะส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยตรงนี้นะครับเราจะเอาในส่วนของตัวข้อมูลไฟล์ ตัวประเภทไฟล์หลักอย่างนี้ผมใช้เป็นรูปก็เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ subtype ตัวนี้จะเป็นตัวนามสกุลไฟล์นะครับผม แล้วก็ file name ครับผม เสร็จแล้วเราก็ลอง run อีกรอบนึงเลยครับผม คราวนี้ตัวเมลเราก็จะมีไฟล์แนบมาด้วยแล้วครับผม
เอาละครับ เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับใครที่เกิดข้อสงสัยหรือเกิดปัญหาหรือมีบั๊กอะไรก็ตามนะครับ สามารถทักมาถามผมใน Discord ได้นะครับผม ผมจะคอยดูอยู่ตลอดนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมตัวโค้ดผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้ description นะครับผมเป็นลิงก์ Github นะครับ ก็นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืม subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ